กิจกรรมของเยาวชนเพราะเด็กรุ่นหนูในลูกสามารถที่จะพลิกฟื้นประเทศไทยให้ประสบความ
พิธีเปิดโครงการของเราในวันนี้ คือ ท่านชัยวัฒน์มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ ให้ท่านพักเหนื่อยสักครู่หนึ่งนะคะ นี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่นักเรียนก็คงรู้จักแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นักเรียนทายถูกเก่งมากเลย
ในพิธีเปิดโครงการ สร้างฝันคนรุ่นใหม่รู้จักให้แก่สังคม และผู้มีเจตนารมณ์ที่ต้องการรักษาชาติบ้านเมือง ให้ประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป จึงได้
ที่ได้มีโอกาส มาพบ ลูกๆทุกคนนะครับ ผู้น่ารักพัฒนาได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นสมาชิกในสเป็น คนเก่งและคนดี มีจริยธรรม ท่านก็จะ เปลี่ยนถ่ายหน้าที่ที่ท่านทำอยู่
เด็กๆก็ขอให้เราได้สำนึกในหน้าที่นะครับ มีครูอุ้มมีครูอ้อยใช่ไหมลูกได้ยินเสียงกันด้วยโอเคคุณครูลงมาขับเคลื่อนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโครงการดีๆที่สร้างสรรค์พวกเราให้เป็นผู้มีจิตหรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับท่านยินดี นะครับที่จะให้ข้อมูลเด็กๆพูดคุย เด็กๆมีความสุขไหมคะ ฉันไรฉันไรสุขใจใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเมื่อใจมี
สุขใจเราเสมอเสมอเสมอมาเธอสุขใจ
ชิดไกลชิดไกลสุขใจจะถึงแล้วลูกท่านประธานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับแป๊บเดียวเลย
โอ้โห
ล้อเล่น